คนราศีกันฟังให้ดีค่ะ โอ้โห เป็นอันดับสองค่ะ เป็นอันดับสองของชาวราศีต่างๆนะคะ ที่จะแบบว่า ใครก็ฉุดเธอไม่ได้แบบนี้ เป็นราศีที่สองรองจากราศีเมถุนนะคะ เด่นเรื่องงาน เรื่องโชค เรื่องหุ้นส่วน เรื่องคู่สัญญา เจรจาธุรกิจประสบความสำเร็จ ต้องทำอะไรเกี่ยวกับสมุนไพร อาหารเสริมจะดีมาก เกี่ยวกับการดูแลและรักษาและได้ช่วยคน บุญจะหนุนนำให้สำเร็จทุกมิติค่ะ ต้องการอะไรทำอะไรประสบความสำเร็จหมดเลย ง่ายๆสบายๆที่ผ่านมาที่ว่ายากนะคะ จะกระจัดกระจายหายหมดเลย เหลือแต่ความง่ายไว้ให้นะคะ ให้ทำเกี่ยวกับสมุนไพรหรืออาหารเสริมจะดีมากปังฉุดไม่อยู่นะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการดูแลและรักษาคน เหมือนที่ฉันแต่งเองยังไงไม่รู้ แต่แม่หมอพูดเล่นไม่ได้นะคะ ต้องมีครูบาอาจารย์นะคะ เราจะมาพูดเพื่อตัวเองไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่ามันคืออย่างนี้จริงๆนะคะ ครูก็เลยคิดว่า อ้าว มาเพื่อเรา ปีหน้ามาเพื่อเรา โอ้โห คุณคะ ปีหน้ามาเพื่อเรานะคะ สะใจดีเนาะ สำหรับคนชาวราศีกัน คุณฟังนะคะ บอสพี่อูราศีเมถุน อันดับหนึ่งของราศี ครูราศีกัน อันดับสองของชาวราศี นั่นแสดงว่าอันดับหนึ่งกับอันดับสองมาทำธุรกิจร่วมกัน อ่ะละไม่พูดเยอะนะคะคุณคะ ก็พิจารณาเอาเองนะคะ ที่เขาดูว่าปี65อีฉันจะปังระดับโลกนี่อีฉันก็เชื่อนะคะ เชื่อสุดใจเลยนะคะ